อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันวันอะไรคะ
วันจันทร์
วันจันทร์สีอะไรคะ
สีเหลือง
วันจันทร์สีเหลือง ภาษาอังกฤษ
Yellow
yellow ที่เก้า
ที่เก้า
มิถุนายน
มิถุนายน
พศ
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ้าวเราเรียนหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ วันนี้เราเรียนหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ อ่ะก่อนอื่นก่อนเริ่มเรียนหน่วยประสาทสัมผัส เราเรียนหน่วยร่างกายมหัศจรรย์ไปแล้ว ทบทวนร่างกายมหัศจรรย์ของเราก็มีส่วนประกอบต่างๆของร่างกายของเรา มีหูตาจมูก ปากคิ้ว มือ แขน ขา เท้า แล้วเราก็มีวิธีการดูแลรักษาใช่ไหมคะ มีวิธีการดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกาย
โอ๊ยอะไรกันอะไรนะ
อ่ะ นั่งเก็บขาค่ะ ไม่เหยียดขานะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ไม่เหยียดขา อันนี้คือภาพอะไรคะ
ภาพล้างมือ
ภาพการล้างมือก็คือการรักษาความสะอาดมือของเราโดยการล้างอะไรคะ
หมด
ล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ และนี่ก็คือการทำอะไรคะ
สระผม
สระผมก็คือการทำความสะอาดรักษาความสะอาดของร่างกาย
สระผมตอนกลางคืนแล้ว ผมตอนกลางคืนแล้ว
ของเส้นผมก็คือการสระผมการดูแลตัวเองนะคะ และการ
ก็ห้ามจับผม
การอาบอะไรคะ
อาบน้ำอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำก็คือการรักษาความสะอาดของส่วนประกอบของร่างกายทั้งหมดของเราทั้งหมดเลย มือแขนขาหน้าศีรษะผม
คือแปรงฟันแปรงฟัน
ตัวแล้วฟันของเราล่ะคะ ช่องปากของเราล่ะคะ ก็คือการแปรงอะไรคะ
แปรงฟันถ้าถ้าสิ่งสกปรกอยู่ในปากต้องแปรงฟัน
แปรงฟันก็คือการรักษาความสะอาด เออ เผื่อเรามีสิ่งสกปรกอยู่ในตามซอกฟันเราก็ต้องแปรง
แปรงฟันให้สะอาด
ฟัน อ่า แปรงฟันให้สะอาด เรารู้จักส่วนประกอบของร่างกายไปแล้ววิธีการดูแลรักษาส่วนประกอบของร่างกายเราไปแล้ว
ดูร่างกายให้สะอาด
แล้วเราก็รู้จักหน้าที่ของ
ฝาแล้วก็คือตาหูแล้วก็ป
ส่วนประกอบของร่างกายของ เราปากมีหน้าที่อะไรคะ
อะไรพูด
รับประทานอาหาร
ปาก
กินชิมรสใช่ไหมคะ
ปากแล้วก็ ชิมชิมได้
ตาเรามีไว้ทำอะไรคะ
มีไว้ดู
มองดูใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเรา
ทำอะไรอ่ะปาก
หูเรามีไว้ทำอะไรคะ
ไว้ได้ยินเสียงคน
มีไว้ฟัง
โอ้อะไรอ้าว
หูมีไว้ฟัง
ไว้ได้ยินเสียงคนเอามีไว้ฟังนะคะ
ไว้ฟังอะไร
แล้วจมูกเรามีไว้ทำอะไรคะ
เพื่อเอาไว้โดนโดนดี
ไว้หายใจ
ไว้หายใจหรือก็อีกอย่างก็คือดมกลิ่นนะคะ ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆเราได้รู้จักส่วนประกอบของร่างกายไปแล้ว
เนี่ยดมกลิ่นต่างๆนี่ อะไรมันเหม็นอะไรขนาดเนี้ย
หน้าที
อะไรมัน่เหม็นก็น่าเกลียด
ของร่างกายส่วนประกอบของร่างกายเราก็รู้จักหน้าที่กันไปแล้ว
เหม็นเหม็นดมดม กลิ่นจมูกเหม็นอึ
วิธีการรักษาเราก็รู้จักกันไปแล้วนะคะ
อะไรดมอึ
อ้าว
อึอ่ะ
ต่อไปนะคะเป็นนิทานก่อนเริ่มเรียนค่ะ นิทานก่อนเริ่มเรียนของครูมิ้นชึบ เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่าค่ะ หนึ่งนั่งให้เรียบอะไรเลยคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนั่งเก็บขาค่ะ เซนจีนั่งดีๆค่ะ สองไม่แกล้งเพื่อน สามไม่คุย
กัน กัน
กัน สี่ไม่พูดแทรกทำได้ไหมคะ
ทำได้
ไม่คุยกัน
ค่ะ
ไม่แกล้งเพื่อน ไม่พูดแทรก นั่งให้เป็นระเบียบทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้
อยากฟังนิทานไหมคะ
ครูคะเมื่อกี้เมื่อกี้พัตเตอร์เอาสายแมสมาตี
อยู่คนละที่ค่ะ ใส่แมสตีได้ยังไง คนละที่คนละที่กันเลยค่ะ ครูมิ้นมองอยู่ยังพัตเตอร์ยังไม่ตีเลยค่ะ อยู่คนละฝั่งกันเลยลูก ครูมิ้นแยกฝั่งแล้วจำผิดหรือเปล่า อ้าว มองค่ะ เซนจิไม่เล่นนะคะ
รู้แต่
นิทานเรื่อง โมโหแล้วนะ ว้าว ตัวอะไรโมโหคะ
วี
รู้ไหมคะ
ถึง
โมโหแล้วนะ เด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ
เป็นตัวเสือ
เสือล่ะคะ อ่า เริ่มน่ากลัวขึ้นมาแล้วสิเรื่องนี้โมโหแล้วนะ
เป็นผีหรือเปล่า
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าใครกำลังโมโห
ไม่รู้อ่ะ
โมโหแล้วนะ
ใครมาหออ่ะ
ขณะที่ครอบครัวสิงโตกำลังเดินไปด้วยกัน ลูกสิงโตก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกับใคร
ว้าว้าทะเลาะกันเองค่ะ ลูกสิงโตสองตัวกำลังขู่กันค่ะ สิงโตขู่ไงคะ ว้าว้า
เมื่อกี้เด็กสองตัวดัง
สิงโตกำลังขู่กันค่ะ ทำไงคะ สิงโตทะเลาะกันทำทำไงคะ
เฮ้ยเสียนี่
ว้าว้าว้าสิงโตทะเลาะกันค่ะ
แตกเลย
ลูกสิงโตกำลังทะเลาะ
ไหล แตก
อ่า ลูกลูกสิงโตกำลังทะเลาะกัน
ไหลหัวใจแตก
ดังฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มจากการผลักหน้า เออ
ผักหน้าแป้
แล้วถมตัวเข้าใส่จนหงาย
ผักหน้าแตกไทย ผักหน้าตบหน้าแป้
หงายตึ้งเออ เป็นไงคะ กระโดด กระโดดเข้าใส่อีกตัวนึงหงายตึ้ง ตึ้งอื้อดื้อไหมคะ
ใช่
ตามด้วยโอ้ย
เมื่อกี้มันกระโดดแล้วก็
งั้ม
แล้วก็ตูดโผล่เลยอะ
เออหยุดนะทั้งสองตัวเลย
ตู ดโผล่มา
พี่ต้อง
คนนั้นเข้าไปในรูตูด
ไม่ทำให้น้องเจ็บอ่า
ตัวนั้นเข้าไปในรู เขาบอกว่าทำให้น้องเจ็บไม่ได้เดี๋ยวเผื่อน้องจะร้องไห้
ลูกเป็นพี่ ลูกโตกว่าน้องก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอฮึ
ก็แค่เขาไม่ก็แค่เขาไม่เล่นด้วยแล้วอ่ะก็แค่เขาไม่เกี่ยวว่า
แต่น้องเริ่มก่อนนะสิงโต น้อยเถียงพ่อ เป็นไงคะคุณคุณพ่อน้องดุแล้ว
แต่แต่แต่เขาบอกว่าไม่ให้เล่นของเล่นด้วย
ว่า ว่าว่าเราเป็นพี่เราแกล้งน้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเขาจะร้องไห้
เดี๋ยวน้องร้องไห้น้องตัวเล็กกว่า
ใช่
แต่พี่พี่คนโตก็บอกพ่อกลับไปว่า แต่น้องเป็นคนแกล้งเขาก่อน อ่า เอ๊ะใครผิดกันแน่นะ
แกล้งเขาก่อนแล้วแล้วเมื่อกี้พ่อก็บอกว่าไม่เห็นเลย
เออเขากระแทกเท้า
เมื่อกี้ เขากับนี่
แล้วเดินจากไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันเดินแล้วมันก็เหยียบขาแปลก
คุณพ่อก็เริ่มโมโหแล้วค่ะ โมโห
ขาขาแปลกแปลกแปลกมาเลย
สุดๆเลย สิงโตน้อยหน้า
แปลก
นิ้วคิ้วขมวด โมโหจนตัวจะระเบิดแล้วนะ
เขามาทำใครเขานั่นคือใครอ่ะ
สิงโตกำลัง สิงโตน้อยกำลังโมโหอยู่นะคะ จนตัวจะระเบิดไป ก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
แม่คือ
วัวป่า
เป็นตรงมาลายหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือวัวป่านะคะ
เขา
วิล
เขา
เดอร์บีนพูดว่า
เขาเขาจะทำให้สิ่งอะไรกว้างๆขนาดนี้
แถมยังน่าสยดสยองเลย
แล้วเมื่อกี้เขาทำอะไรกัน
เลอะเทอะแย่เลย
แล้วเมื่อกี้เขามา
ม้าลายกั้นหัวเราะแล้วบอกว่า
แล้วเมื่อกี้เขาไม่เกี่ยวมั้ง
ฟังนะสิงโตน้อย เธอต้องเรียนรู้วิธีที่จะระบายอารมณ์โมโหออกมา
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เขาไม่เดินเราวนจะชี้หน้า
อันนี้คือตัวอะไรคะ
ไม่รู้โก
วัวป่า
ว่าป่ามันทำอะไรอ่ะ
อ่า วัวป่าเขาก็ได้พูดพลางแล้วก็หัวเราะ แถมยังน่าสยดสยองเลอะเทอะเลย
เฮ้ยมีมีม้าลายด้วยม้าลาย
แย่เลย ม้า ม้าลายก็บอกว่าอะไรคะ ม้าลายก็กั้นหัวเราะไม่อยู่นะคะ แล้วก็หัวเราะ ฮ่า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 
ใช่เขาบอกว่าจะ
เธอต้องเรียนรู้วิธีการระบายอารมณ์มากกว่านี้
เขาบอกว่าต้องเรียนรู้ให้ ว่า
อ่ะ
เราแค่ก่อน
เขาบอกว่าต้องเรียนรู้อะไรคะ การระบายอะไรคะ
ระบายสี
ไม่ใช่ค่ะ เขาจะต้องเรียนรู้การระบายอารมณ์มากกว่านี้แล้ว ม้าลายบอก เวลารู้สึกโมโหพวกเราจะตะกุยแล้วก็กระทืบ ตะกุยทำไงคะ
นี่
ตะกุยมือใช้มือตะกุยค่ะ ไม่ใช้เท้าค่ะ เวลาตะกุยตะกุยยังไงคะ สัตว์ป่า
เนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่ที่โมโห
วัวป่า ตะกุย เวลาโมโหก็จะตะกุยพื้น เอามือตะกุยพื้น เอาเท้าตะกุยพื้น
ใช่เป็นตกไปเป็นรูเลยเป็นรูให้เขาต้วมกบแปะ
แล้วก็กระทืบ กระทืบยังไงคะ กระทืบยังไงคะ วัวป่ากระทืบยังไงคะ
แล้วตัว
เออ วัวป่ากระทืบพื้น แล้วม้าลายเขาก็บอกว่าวิธีการระบายอารมณ์เขาก็คือการเตะ ม้ ลายก็ใช้ขาหลังเตะดีดปึ้ง
เตะเตะ
อ่าม้าลายบอกเขาโมโห
เตะเตะ ปัง
ดีดม้าลายดีดขายังไงคะ
เตะเตะ ใส่หัวเลย
อ่าม้าลายดีดขายังไงคะทิชา
เตะใส่หัวเลย
ดูทิชาดิคะม้าลายดีดขาไงคะเมื่อกี้ดีดขาไงเอ้ยเก่งมากเลยค่ะตบมือให้ทิชาค่ะ เก่งมากเลย
มันดีเท้าปิ๊บ
อ่าดีดขา
ไอ้เหี้ยดีค่ะ
สิงโตน้อยจึงกระทืบเท้า
เขาแตะแตะ
แล้ว เตะเท้าบ้าง สิงโตน้อยก็ลองทำมั่งลองกระทืบเท้าแล้วก็เตะเท้า
กระทืบเท้ากระทืบเท้าแล้วก็เตะไปฟ้องพ่อบิงเลย
เวลาโมโห โอ๊ยเจ็บจังเลย สิงโตน้อยบอกว่า โอ๊ยเจ็บจังเลย สิงโตน้อยร้องอย่างโมโห
ตัวตัวเล็กอะนะ
พื้นมีก้อนหินเล็ก เล็กๆทั้งนั้นกระทืบเท้าแบบนี้ งี่เง่าชะมัด สิงโตน้อยบอกว่าอะไรคะ
บอกว่า
การกระทืบเท้าเนี่ยงี่งี่เง่าชะมัดเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ที่พื้นมีหินเต็มไปหมดเลยทำให้เขารู้สึกเจ็บอะไรคะ
เจ็บเจ็บเท้า
เจ็บเท้า
เจ็บเท้าให้เลือดไหลไหม
พอหายเจ็บเท้าสิงโตน้อยก็ เดินไปที่อื่นต่อ ตอนนี้ฉันโมโหจริงๆแล้วนะ ฉันตะโกนแล้วพ่นลมหายใจ ฟืดอย่างหงุดหงิด พ่นลมหายใจทำไงคะ โมโหอย่างสุด
ทำทำเหมือนเป็ดเลยอ่ะทำเหมือนเป็ดกระดิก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 หัวไปสายสายไปมา
เริ่มทำท่า ฮึดฮัดสักที
เว้ยอย่าเดินมาใกล้เยอะ
เลิกพูด อ่ะสิงโตน้อยเดินไปเจอกับตัวอะไรคะตอนนี้
อย่าไปมองมาละ
สิงโตน้อยเขาเดินไปเรื่อยๆเขาไปเจอตัวอะไร
มาน้องใหม่อยู่ห้องหนู อ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องทามสมัครวันนี้เรียนวันนี้ เพิ่มทุกอย่างให้น้องด้วย
เฮ้ยน้องอามาเฮ้ยอันนี้เพื่อนใหม่อ่ะ
นะแล้วก็ส่วนเรื่องร่างกายเดี๋ยวเคลียร์กันรายวันนี้ให้อินโฟ
เพื่อนใหม่เขาเพิ่งมา
เอาแฟนเรียนก่อน
เพื่อนใหม่อ่ะ
เออให้ครบ
เพื่อนนี้เพื่อนเก่า
ไป
ที่
ถอดกระเป๋า
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้สัญลักษณ์
เพื่อนใหม่สมรุเพื่อนใหม่สมดอก
เรียนโอเคค่ะ
เพื่อนใหม่
หายแกก็
มา มาเตอร์มานี่มาเตอร์มานี่มานี่
แม่งเลย
เพื่อนใหม่สกดาเพื่อนใหม่สกดา
เร็วมามา
ไม่กลัวเลยแค่นี้
เด็กนั่งประจำที่ เด็ก ใครดื้อนะเห็นหมดเลย นู่น อย่าดื้อนะคะ อย่าซนนะคะ อันนี้เพื่อนใหม่นะคะหนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ ตาม ตาล ตาม ตามใช่ไหม ชื่ออะไรทาม ทามใช่ไหมพี่
time อะ time เวลาอะเออ
ทามโอเคทาม
ใช่
มีชุดว่ายน้ำมาด้วยเหรอ
อ่ะ ไม่มีไม่มีแต่ว่ เด็กเรียนพรุ่งนี้ใช่ไหมว่ายน้ำเดี๋ยวพี่สั่งแม่เขาแล้วเดี๋ยวแม่เขามาซื้อที่โลตัสก่อน
ของน้องมีถุงสีแดงมันเป็นว่ายน้ำ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมีเพื่อนใหม่นะลูกดูแลเพื่อนด้วยนะ
มีถุงสีแดง
สวัสดีค่
คะ
แล้วของตัวแล้ว
ะ อ่ะสวัสดีครับก่อน
อ่ะดูแลเพื่อนนะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผมชื่อไทม์นะครับ เดี๋ยวให้น้องไทม์นั่งข้างน้องเซนจิดีกว่า ไปนั่งข้างน้องเซนจิลูก เดี๋ยวมาฟังนิทานครูมิ้นต่อ นั่งตรงนี้เลย อ่ะแล้วไม่คุยกันเรามีเพื่อนใหม่มาแล้วน้องไทม์ เมื่อกี้มีเด็กดื้อหรือเปล่านะห้องครูมิ้น มีใครกระโดดโลดเต้นออกนอกที่ตัวเองหรือเปล่านะ
เมื่อกี้เห็นพี่ชาย
เดี๋ยวครูมิ้น เดี๋ยวครูมิ้นจะเปิดกล้องดูทีหลัง อ่ะ สิงโตน้อยมาเจอกับตัวอะไรคะ
ฮิปโปฮิปโป แล้วแค่เป็นฮิปโปมันตัวใหญ่
อ่ะมาเจอกับตัวแรดค่ะ
ฮิปโปมันใหญ่มาก
อ่ะเด็กๆ แรดเขาบอกว่า นี่เลิกทำเสียงอึกอักสักทีเถอะ แรดพูด เธอน่าจะทำแบบนี้กับพวกเราทำบ้าง ฉันรู้สึกโมโหแล้วนะ ทั้งฮิปโปทั้งแรดก็บอกว่าฉันรู้สึกโมโหแล้วนะ ที่สิงโตเนี่ยทำท่ากระอึกกระอัก เขาบอกว่าให้ลูกสิงโตหยุดสักที ลูกสิงโตหยุดไหมคะ
ไม่
ไม่หยุดเพราะกำลังโมโหเหมือนกัน
อยู่ เขาเขามาโหเลย
แรด อ่ะแล้วทีนี้แรดกับฮิปโปก็เริ่มโมโห พวกเราจะพุ่งเข้าใส่
มันวิ่งหนีวิ่ง วิ่งมันเลย
แล้วก็จะชนเต็มแรง แรดกำลังวิ่ง วิ่งชนใครคะ แรดกำลังวิ่งชนใครคะ ลูกสิงโต
เมื่อสิบตัวมา
โอ้ แรดวิ่งใหญ่เลยค่ะ
มันวิ่งไปแล้ว
วิ่งอย่างไวเลยตึกตัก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 
วิ่งกลับมา
อ่า ชน ชนลูกสิงโตได้ไหมลูก ชนลูกสิงโตได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะลูกสิงโตวิ่งไวกว่า
ใช่
ต่อไป
แต่มันวิ่งมันจะ
ฮิปโป อ่ะเด็กๆดูฮิปโปค่ะ
วิ่งวิ่งเร็วมาก
น้ำกระเด็นเลยค่ะ ฮิปโปพ่นน้ำใส่แล้วสะบัดโคลนใส่ พุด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 โอ้ยสิงโตโดน โดนอะไรคะ โดนโคลนและโดนน้ำค่ะ สิงโตน้อยเปียกหมดเลย สิงโตน้อยบอกแหวะเหม็นสุดๆไปเลย
เจ็บไม่ได้เจ็บตัวเลยอ่ะ
อุ้ยสิงโตน้อยบ่นแล้วค่ะ สิงโตน้อยบอกว่าแหวะเหม็นสุดๆเลย แล้วเขาก็ร้องโวยวาย วิ่งชนกับสะบัดโคลนเนี่ยนะ งี่เง่าชะมัด สิงโตบอกว่าเนี่ยวิธีการของฮิปโปงี่เง่าชะมัด ฮิปโปเวลาเขาโมโหเขาทำอะไรคะ สะบัดโคลนใส่และสะบัดน้ำใส่ใช่ไหมคะ
ใช่
สิงโตน้อยบอกงี่เง่าชะมัดเลย
แกวะ แกวะแกวะแกวะ
ส่วนแรด ส่วนแรดเวลาเขาโมโหเขาทำไงคะ วิ่งชนน่าก ลัวไหมคะ
น่ากลัว
โอ้น่ากลัวมากเลยแล้วตัวใหญ่ด้วยงอใหญ่ด้วย วิ่งตึงตังตึงตังเลย
วิ่งวิ่งเร็วมาก
ต่อไปสิงโตน้อยไปเจอกับใครคะ
ไม่เลยเหรอ
ไปเจอกับช้าง ทั้งทั้งมอมและเหม็นสิงโตน้อยเดินย่ำเท้าด้วยความโมโห และก็หัวไปชนกับก้นของช้างน้อยพอดี เฮ้ อ่ะฟังค่ะ ฟังฟังก่อนค่ะว่าช้างน้อยเขากำลังพูดว่าอะไร เฮ้ ยืนขวางทางฉัน ทำไมเนี่ยสิงโตน้อยตวาดขึ้นมา
เขาเขากำลังจะไปกินหญ้า
ช้างก็เลยบอกแป้น
เขากำลังจะไปหยุดมัน
แป้นแป้น ด้วยความโมโห
เต้น
ช้างน้อยร้องไงคะ
เต้นเต้น
แป้นแป้น
เต้น
แป้นแป้น
เต้นเต้น
ด้วยความโมโห
เต้น
สิงโตก็เลยคำรามใส่ด้วยความโมโหคำรามไงคะ ช้าง อ่ะสิงโตหายโมโหแล้วค่ะกับที่
โอ้ย
สิงโตหายโมโหแล้วค่ะ
โอ้ยถูกมัน
ต่อไปเสียงช้างค่ะ ช้างทำไงคะ
ถูกมันเอง
พิชา ต่อไปเป็นช้างค่ะ ช้างทำไงคะ
โอ้ยทุกคนมาสู้น้องกันหมดเลย
แป้น แป้น ต่อไปเป็นช้าง
กัน
ช้างทำไงคะ
ทุกคนสู้น้องกันหมดเลย ไม่รอน้องออกไปด้วยเลย
แฟรงค์ทำเป็นช้างดิคะ ช้างทำไงเร็ว
ช้างแค่
วะเขาวาดงวงวาดงาแล้วก็ร้องแป้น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 
ก็
อ่าแล้วทั้งสองตัวก็เริ่มแผดเสียงดังขึ้น
พัตเตอร์
กุบกับกุบกับกุบกับตึงตังตึงตังกุบกับกุบกับตึงตังตึงตังโอ้ไม่นะ
พัตเตอร์
สิงโตน้อยร้องเสียงแหลม เอ้ย พวกเราทำให้พวกเขาตกใจเหรอ ลิงบาบูพยักหน้า เขาเห็นเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่ต้น ใครๆก็โมโหทั้งนั้นแหละ ลิงบาบูยิ้ม
ทำไมเขา ทำไมเขาต้องมาโห
ฉันก็เคยโมโห ลิงบาบูก็เลยบอกว่าฉันก็เคยโมโห แต่ฉันรู้จักวิธีระบายอารมณ์
เอาฉันไม่เคยมาโหตอนที่ยังเด็กอยู่
เด็กๆ เด็กๆ คะ ฟังค่ะ อย่าเพิ่งคุย ลิงบาบูวิธีการระบายของเขา ระบายความโมโหของเขาก็เคยมีมาก่อนนะคะ แล้วเขาก็แค่หายใจหืดหอบ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆนะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบช้าๆ ลิงบาบูก็ก็เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็ทำหน้าตลกแบบต่างๆลิง
หน้าตลกทำไมมันหน้าตลกดีอ่ะ
ลิงบาบู ลิงบาบูบอกว่าวิธีการ
ลิงบาบูเหรอ
คลายโมโหของเขาก็คือทำหน้าตลก
มันเคี้ยว
ไปมา จากนั้นก็เริ่ม
หน้าตลก
ทำตั้งแต่ต้นอีกรอบหนึ่ง
เคี้ยวแล้วมันก็แล้วมันก็ตกเลย
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นเลย สิงโตน้อยหัวเราะ
แล้วมันก็
สิงโตหัวเราะทำไงคะ
แล้วมันก็
พิชาสิงโตหัวเราะทำไงคะ ฮ่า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  อ่าสิงโตหัวเราะค่ะ สิงโตหัวเราะคิกคัก แล้วก็หายโมโหแล้วล่ะ แต่ฉันมีสิ่งที่อยากจะพูดเป็นพิเศษด้วย พี่ขอโทษนะ สิงโตน้อยไปขอโทษใครคะ สิงโตน้อยไปขอโทษใครคะ พี่ขอโทษนะ
ใช่พี่เขาบอกว่าขอโทษ
พี่ไปขอโทษน้องใช่ไหมคะ
เฮ้ยมันจบแล้ว
พี่สิงโตไปขอโทษน้อง นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ
เจ็บจบมันเร็วจัง
นิทานเรื่องนี้
จบเร็วมาก
อากอดอกชึบ รูดซิปเปิดหู นิทานเรื่องนี้ เขาสอนเกี่ยวกับวิธีการระบายอะไรคะ ระบายอารมณ์โมโหค่ะ ลิงบาบูเขาระบายอารมณ์โดยการทำสีหน้าไงคะ
อารมณ์
ทำสีหน้าตลก
สีหน้าตลก
และแรดเขาทำยังไงคะ
หน้าตลกจังเลย
วิ่งพุ่งชนใช่ไหมคะ
นั่งค่ะ ไม่นอนนะครับน้องแฟรงค์นะ เวลานั่งครูต้องต้องดูการนั่งของเด็กด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างหนูเดี๋ยวคุณครูยังไม่ได้ปรับเนาะ
อ่านั่งดีๆค่ะ เด็กดีนั่งยังไงเอ่ย ขา เก็บขาค่ะ พิชชา สิงโตน้อยไปเจอกับใครมามั่งคะ
เสือ
วัวป่า ไปเจอกับม้าลาย ไปเจอกับแรด ไปเจอกับฮิปอะไรคะฮิปโป
เชฟปอ
ไปเจอกับลิงบาบู เขาเจอกับฮิปโป ฮิปโปเขาระบายอารมณ์ยังไงคะ
ระบาย
ฮิปโปเขาทำไงคะ เขาพ่นน้ำใส่สาดโคลนใส่ใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนแรดก็คือเขาวิ่งอะไรคะวิ่งชน
นี่ใส่
อ่ะอยู่กับที่นะคะ อยู่กับที่นะคะ อ่ะนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ และเด็กๆอะคะ มีวิธีระบายอารมณ์ยังไงบ้างคะ เวลาโกรธ ให้ยกมือทีละคนค่ะ
น้องแฟงน้องแฟงโกรธ
อ่ะ อ้าว
หนูก็โกรธ
น้องแฟงเอามือลงค่ะ กอดอกชิป น้องแฟงมายืนตรงนี้ครับ น้องแฟงเวลาน้องแฟงโกรธ น้องแฟงระบายอารมณ์ยังไงครับ
ระบายอารมณ์ที่ที่ไม่ดี
หนู หนูทำยังไงเวลาหนูโกรธ
เวลาแฟงโกรธน้อง
อ๋อผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายค่ะ ชื่อน้องไทม์ค่ะ
ของหนูนะก็สิบห้าหนูก็ต้องเพิ่มเป็นสิบหกนะเพราะว่าโบนัสอะเขาลาออกไปแล้ว
แต่
ได้ค่ะ
ส่วนหนูหนูก็ลดสิบไปเหลือห้า
ค่ะ หนูทำยังไงคะ ระบายอารมณ์
ระบายอารมณ์
อ่า น้องแฟรงค์บอกว่ เวลาน้องแฟรงค์โกรธน้องแฟรงค์จะไม่คุยด้วยเลย น้องแฟรงค์จะหันหน้าหนีเลยฮึไม่คุยด้วยโกรธอ่าเชิญนั่งครับ และทิชาล่ะคะ เชิญค่ะ วิธีการระบายอารมณ์ของหนูหนูทำไงคะ
ทำหน้าตลกค่ะ
วิธีการระบายอารมณ์เวลาหนูโมโหนะคะ หนูโมโหหนูทำไงคะ
ทำหน้าตลก
ทำหน้าตลกทิชาบอกว่าเวลาโมโห หนูจะทำหน้าตลกค่ะ เพื่อที่จะให้อารมณ์ของทิชาเบาบางลงค่ะ เชิญนั่งค่ะ
เชิญอยู่จังหวัด
ตบมือเซนจิเชิญค่ะ
กันกับมาลุย
เซนจิเวลาโมโหเซนจิทำไงครับ เซนจิเวลาเซนจิโมโหเซนจิกระทืบเท้าน่ารักไหมคะ
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารัก เซนจิจะต้องเปลี่ยนวิธีระบายอารมณ์เวลาโมโหนะคะ
ใช่ต้องกระทืบเท้าเขาไม่คุยด้วย
ก็เป็น เป็นอยู่เฉยๆ
เท้าหรอก
ยืนนิ่งๆทำได้ไหมคะ ยืนนิ่งๆอย่างสงบทำให้เราใจเย็นลง
ต้องนิ่งเหมือนท่านเลย
แล้วเราค่อยพูด
ไม่รักพับเพียงหรอก
โอเคไหมครับ อ่าเชิญนั่งครับ
หนูไม่รักพับเพียงหรอก
กอดอกชึบ
ก็ไม่รัก
ไม่มีเสียง
ไปหนูโก
เอ๊เสียงมาจากใครนะ มาจากใครคะ ตอนนี้ต้องไม่มีเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ